สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องชัยดวงเฮงทุกทุกท่านกันเลยนะครับอ่ะนั่นแหละครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเป็นพิเศษนะครับมาเน้นๆนะครับบนให้เนาะนะครับก็ที่ผ่านๆมานะครับก็จะมีหลากหลายสูตรนะครับบนเนาะนะครับซึ่งนำมาให้ดูกันนะครับก็มาดูกันนะครับว่าในงวดนี้นะครับไม่แน่นะครับงวดนี้อาจจะโชคดีถูกสามตัวอีกนะครับก็เป็นได้นะครับเหมือนในงวดที่แล้วเนาะนะครับในคลิปในปกสลากนะครับก็ในปกสลากงวดนี้นะครับมันก็พอจะมีโอกาสอยู่นะครับที่จะมาในงวดนี้นะครับซึ่งก็ในปกล่าสุดวันรัฐธรรมนูญนะครับลงท้ายด้วยยอผู้หญิงเนี่ยไอตัวพยัญชนะท้ายเนี่ยนะครับมักจะมาบนนี่นะครับยอผู้หญิงลำดับที่สิบสามเนี่ยซึ่งจะมาบนนะครับก็จะเป็นสาม สามแล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้มเนาะนะครับเนี่ยก็จะเป็นสอง สาม สี่เนี่ยภายในสอง สาม สี่เนี่ยนะครับมักจะมาบนนะครับซึ่งมันก็ไปชนกันนะครับชนกันกับในสูตรบนในสูตรบนที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับอ่านะครับซึ่งเนี่ยมามามาทั้งหมดนะครับในหกงวดติดแล้วนะครับนะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่นะครับในสูตรบนเนี้ยนะครับซึ่งมาหกงวดติดแล้วนะครับก็ตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับสิบหกกันยานะครับเนี่ยก็นำนำเก้านะครับเก้ามาคูณกับหลักสิบล่างง่ายๆเท่านั้นนะครับก็คูณกันเราได้เท่าไหร่ก็เอาหลักหน่วยมาเนี่ยนี่ก็มาหลักสิบนะครับงวดถัดมานะครับหนึ่งตุลาคมนะครับก็มาในหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยเนาะแล้วก็ถัดมานะครับไปเป็นในหลักหน่วยนะครับแล้วก็ในงวดนี้นะครับเจ็ดเนาะมาในหลักหน่วยนะครับแปดแล้วก็มาในหลักหน่วยแล้วก็ห้านะครับมาในหลักสิบอ่าเห็นไหมครับส่วนมากจะมาในหลักหน่วยนะครับนี่ลองดูนะครับในงวดล่าสุดเนี่ยงวดที่แล้วแปดสองนะครับนำเก้ามาคูณกับหลักสิบล่างนะครับก็เก้า แปดเป็นสี่สิบสองเนาะเอาหลักหน่วยก็คือสองเนี่ยมันก็จะมาลงเอยนะครับมาชนกันนะครับเนี่ย อันนี้เป็นสอง สาม สี่เนี่ยอันนี้เป็นสองก็แสดงว่าบนนะครับในงวดนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้ามาตามสูตรแบบนี้ ก็จะเป็นสองนะครับก็สองจะมาในหลักไหนนะครับ ซึ่ง ในหน่วยบนในหน่วยบนตัวนี้ อ่าในสองนะครับเอาสองก่อนซึ่งสองตัวนี้นะครับมันก็ไปชนกันกับ ในสูตรเลขวิ่งเนาะนะครับในสูตรเลขวิ่งที่ผมลงให้นะครับในก่อนหน้านี้เนี่ย เนี่ยในสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะมีสองเหมือนกันนะครับ อืมนะครับแล้วก็จะมีหกแล้วก็จะมีศูนย์เนาะอ่านะครับ นี่ แล้วก็มันจะเป็นในหน่วยบน นี่หน่วยบนในงวดนี้นะครับ ให้เก้ามานะครับเนี่ย เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนี่ยซึ่ง สามงวดผ่านมานะครับมันหลักหน่วยแต่ไปในหลักสิบนะครับเนาะงวดนี้นะครับ สามนี่ก็ไปในหลักสิบนะครับมาในหลักสิบ อันนี้ก็มาในหลักสิบเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันก็วนเข้ามาในหลักร้อยนะครับมันมักจะติดหลักร้อยมาเหมือนเดิมผมว่าในงวดนี้นะครับมันจะวนกลับมาที่เดิมแล้วนะครับซึ่ง น่าจะเป็นหลักหน่วยนี่แหละครับเนาะเนี่ย นี่แหละครับแล้วผมก็คิดว่านะครับในหลักหน่วย จากที่ดูสถิตินะครับหน่วยบนในงวดนี้ผมว่านะครับน่าจะเป็นในเลขคี่นะครับ เลขคี่ต้องเข้าแล้วแหละนะครับเนาะเออนะครับเพราะว่าเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะครับ งวดก่อนหน้าเป็นเลขคู่งวดถัดมามันก็ต้องเป็นคี่นะครับ เนี่ยครับแปด แปดก็อาจจะเป็นคี่ก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับเนี่ยเห็นไหมครับสอง สองก็มาเจ็ดนะครับมาเป็นเลขคี่นะครับ เนี่ยวันนี้ศูนย์นะครับก็มาเป็นเลขคี่นี่แหละครับพักหลังๆนะครับก็จะมาเป็นเลขคี่นะครับเนี่ย เนี่ยสองก็มาหนึ่งก็แสดงว่านะครับตามสถิติถ้ามาแบบนี้ถ้ายังเดินดีแบบนี้ต่อนะครับก็ต้องเป็นเลขคี่นะครับเลขคี่ก็จะเหลือเจ็ดกับเก้าเนี่ยนะครับเป็นหลักหน่วยเจ็ดกับเก้านะครับมันก็จะไปบังเอิญนะครับ ไปบังเอิญชนกันกับใน ปกสลากนะครับที่ อันนี้ นะ ที่ลายเซ็นเหมือนกันนะครับ มักจะมีเก้านี่เห็นไหมครับมันก็จะมาชนกับในตัวนี้นะครับ นะ แสดงว่าในงวดนี้นะครับ ก็เราได้มาแล้วนะครับสองตัวก็คือสองกับเก้านะครับเออนะครับลองดูครับลองดูนะครับลองดูลองนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับส่วนในชุดสามตัว นี่เลยครับที่ผมลงให้ในก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าว่ามีสองถ้าว่าจะมีสองก็คงจะเป็นในชุดนี้นะครับสูตรนี้ก็คือนะครับจะเป็นใน สูตรแสนศูนย์นะครับแสนศูนย์ยังไงนะครับก็หลักแสนศูนย์ได้เลยครับเนาะเออนะครับเพราะว่าในงวดที่ ผ่านๆมานะครับ ก็มันเป็นหลักแสนเนี่ยจะเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ หลักแสนศูนย์นะครับ เนี่ยในปีนี้หลักแสนเป็นศูนย์เนี่ยออกมาเยอะเลยนะครับทั้งหมดก็คือห้างวดนะครับ ผมว่าหลักแสนศูนย์ยังไม่พอแค่นี้นะครับก็ตามสถิตินะครับถ้ามันมาแบบนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่านะครับในงวด สิบหกธันวาคมเนี่ย เนี่ย ใครอยากถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับผมว่าในหลักแสน ผมว่าต้องเป็นศูนย์อีก ไม่รู้ว่าจะคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมาแบบนี้แล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะเจ็ดยังมาซ้ำกันหลายงวดติดต่อกันเลยนะครับแล้วภาษาอะไรนะครับจะเอาศูนย์นะครับมาเป็นในหลักแสนเนี่ยนะครับจะมาอีกงวดนะครับเพราะว่าไม่แน่นะครับมีโอกาสนะครับลองดูนะครับลองไปนะครับก็คงไปหาตัวนี้ก็คงไม่มีแล้วมั้งนะครับเนาะเออนะครับแต่อาจจะเหลืออยู่นะครับหลักแสนที่เป็นศูนย์นะครับเนาะเพราะว่าถ้าเป็นผมนะครับผมก็เออนะครับศูนย์มันมาเยอะแล้วนะครับไม่ซื้อดีกว่านะครับเนาะแต่ไม่แน่นะครับเนาะทางกองสลากเขาอาจจะสับขาหลอกนะครับอาจจะมาอีกศูนย์อีกก็ได้นะครับใครคิดเหมือนกันกับผมนะครับขอไลค์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเนาะอ่านั่นเลยครับเนาะก็นั่นเลยครับที่ผมนำสูตรนี้มานะครับก็คือมันมันมันยังไม่หลุดเลยนะครับก็ลองไปคำนวณดูเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยงวดนี้วันนี้สามสี่ห้างวดเนี่ยนะครับก็เข้าทุกงวดนะครับสูตรก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ใครยังไม่ได้ดูวิธีการคำนวณก็ลองย้อนๆนะครับไปดูแล้วกันนะครับซึ่งผมเขียนไว้ให้ในหลักที่หนึ่งเนี่ย มันมักจะมาในหลักสิบนะครับ หลักที่หนึ่งก็ จะเป็นสอง นะครับแล้วก็หนึ่ง ก็แสดงว่านะครับต้องเอาสองกับหนึ่งเนี่ยไปเป็นในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วย ก็ได้ตัวนี้นะครับ ศูนย์กับเก้านี่ ซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นเลขคี่มันก็ต้องเหลือตัวนี้ส่วนนี้มันก็ต้องเหลือตัวนี้สองนะครับ อืมนะครับหรือก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะเป็นแต่หนึ่ง หนึ่ง เก้าผมว่ามัน มันออกไปแล้วนะครับมันออกไปแล้วนะครับปกสาก มันออกไปแล้ว ก็ลองดูอาจจะเป็นหนึ่งอื่นก็ได้นะครับอาจจะเป็นในที่ในที่ผมให้ดูนะครับ ในก่อนหน้านี้นะครับที่ว่า ไอ้เจ็ดเจ็ดสองเนี่ยนะครับ ซึ่ง พอในงวดถัดมามันมักจะมีห้านะครับ ก็ไม่แน่อาจจะเอาห้าเรามาจับในเด่นบนก็ได้นะครับแต่ในนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็บนนะครับมาดูในเลขดับ ซึ่งในงวดที่แล้วนี่เอาอยู่นะครับเลขดับนี่ในงวดที่แล้วนะครับ ก็ในงวดนี้ผมว่าน่าจะเอาไม่อยู่นะครับสำหรับในเลขดับ ดับบนนะครับในงวดที่แล้วนี่ ผลออกนะครับห้าแปดเนาะนะครับอ่างวดที่แล้วก็ในหลักสิบหลุดนะครับ เนี่ยดับบนเอาไม่ค่อยอยู่หรอกครับแต่มันมันมันหลายสูตรเนาะนะครับออกห้าแปด อ่าผมก็ลืมไปนะครับมันหลุดนี่นะครับเออนะครับมันก็หลายตัวเนาะหนึ่ง สอง สาม นะครับ นี่นะครับ ก็หลุดเนาะเนี่ย หลุดทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะครับมันก็สูตรมันเยอะนะครับเนาะผมว่า มันก็จะมีในนี้แหละนะครับเนาะเออนะครับผมว่ามีในนี้แหละนะครับตัวเด่นนะครับสำหรับ ในงวดที่จะถึงนี้นะครับมันจะมีใน ดับนี่แหละนะครับ สิบกับหน่วยนี่แหละมีในตัวนี้แหละนะครับ ก็ลองดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนบางทีเลขดับ มันอาจจะไม่ดับก็ได้นะครับหรือบางทีเลขดับนะครับอาจจะเอาอยู่ก็เป็นได้นะครับเนาะ แต่ตัวนี้นะครับดับแน่นอนนะครับเนี่ย ซึ่งในสูตรนี้นะครับ สูตรบนนะครับเป็นสูตรบนนะครับซึ่งให้มาเลขไหนนะครับมักจะมักมักจะหลุดนะครับไม่มาทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับเนี่ย สมมติให้หกเจ็ดเนี่ยในงวดนั้นหกเจ็ดจะไม่มีทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับทั้งเจ็ดหกเนี่ย เออนะครับนี่แหละสองสูตรนี่แหละนะครับ เอาไปเป็นเลขดับแล้วกันเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยก็ไม่แน่อาจจะมาก็ได้ถ้ามานะครับ ก็หกแปดกับหนึ่งแปดนี่แหละเนาะถ้าจะมานี่ ถ้าจะสูตรมันจะเข้าจริงๆนี่แต่มันหลายงวดแล้วมันไม่เข้านะครับสูตรนี้นะครับไม่สูตรบนเนี่ยนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับไม่เข้าเลยนะครับหลายงวดแล้วหลายงวดติดแล้วนะครับผมก็เลยจะเอาสูตรนี้ไปเป็นเลขดับนะครับ เนี่ยในงวดก่อนเนี่ย ก็ไม่มีเลยนะครับขนาดให้มาหลายๆตัวนี่ เนี่ย ทั้งห้า สอง แปด สองนี่ไม่มีทั้งบนทั้งล่างเลยทั้งสองสูตรเลยนะครับ คิดซะว่าเอาเป็นเลขดับแล้วกันนะครับในสูตรนี้สองสูตรนี้ ก็นั่นเลยครับเนาะ ก็ลองดูนะครับในงวดล่าสุดก็จะ นี่แหละนะครับ ชุดสามตัว ก็ถ้าเน้นนะครับถ้าจะมีสองเนาะนี่แหละก็เหลือแค่นี้แหละนะครับ นี่แหละ แล้วก็ผมก็คิดว่านะครับในหลักร้อยนะครับร้อยนี่นะครับน่าจะเป็น ร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นะครับ ส่วนสิบเนี่ย สิบเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเลขคู่เหมือนกันนะครับแล้วก็หน่วย หน่วยผมว่าน่าจะเป็นเลขคี่นะครับ นี่แหละ ก็ลองดูนะครับก็คิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็หวังว่านะครับมันจะมาตามนี้ร้อยเป็นคู่สิบเป็นคู่หน่วยเป็นคี่นะครับหรือไม่มันอาจจะเป็นนะครับ ถ้ามันจะไม่มาแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นคี่คี่คู่นะครับ นี่แหละ มันจะมาสองตัวหนึ่งตัวมันไม่ มันถ้าเป็นคี่คี่ทั้งหมดเนี่ยผมว่า โอกาสมาน้อยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นคี่คี่ทั้งหมดคู่คู่คู่ทั้งหมดเนี่ยผมว่าโอกาสมาน้อยมากเลยนะครับผมให้เปอร์เซ็นต์ไปนี่แหละนะครับเนี่ยคี่คี่คู่หรือคู่คู่คี่นี่แหละนะครับในสามตัวบนนี่แหละนะครับก็ลองนี่แหละ ในชุดนี่แหละถ้าว่ามีสองกับเก้าบนนะครับก็ ขอให้นะครับสมาชิกทุกทุกท่านโชคดีนะครับก็ชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าว่ามันเป็นตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นในชุด นี่แหละ นะครับลองดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับยังไงก็ขอให้เฮงเฮงปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับสูตรนี้อ่ะก็ลองนำไปเปรียบเทียบเปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันจะมาในหลักไหนนะครับ ก็สำหรับในสูตรลับนี่เลยนะครับสูตรลับ ก็ มันห้าเด่นห้านะครับงวดนี้นะครับผมว่าเด่นห้านี่ห้าเด่นมากเลย นะครับห้าหกนี่หกห้านี่เนาะนะครับเลขพศใหม่นะครับก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่เช่นกันนะครับถ้าถามผมผมชอบตัวไหนนะครับนี่แหละชอบหกห้าเลยแหละนะครับหกห้าเจ็ดห้าเจ็ดแปดนี่แหละสามตัวนี่แหละที่ชอบนะครับก็ใครยังไม่ดูโค้งสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวตรงท้ายคลิปนะครับก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับเออเนี่ยก็ลืมให้ดูนะครับ สูตรสี่เก้าเก้าแล้วก็สูตรสิบเก้าปีเนาะที่ที่เคยเข้าสามตัวนะครับสี่เก้าเก้านี่ให้มานี่นะครับ ส่วนสูตรสิบเก้าปีนี่ก็เนาะเนี่ยมามีมีมีมาชนนะครับมีมาชนเหมือนกันกับสูตรสามตัวเมื่อกี้อยู่เนี่ยมีศูนย์กับเก้ามาอยู่ติดมาอยู่นะครับมีศูนย์ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยในงวดนี้ยังไงก็ขอให้สมาชิกโชคดีถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ